ฝากกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเค ไป
สวัสดี
สวัสดีท่านผู้ชม
วาดเรนโบว์
โอ๊ยโอเค ถึงแล้ว ไป
สวัสดีท่านผู้ชม
โอเคนี้ safe zone เนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ในเกม
ลาวา Simulator
ใช่เหรอ
หลอกเล่น
โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งฟัน จะสู้กันเลยเหรอ
สู้กันเลย เอ้า พร้อม เย่
โอ้ย พลังอะไรอ่ะ
พลังผี
ขึ้นเต่าเหรอ
เจ้าคนละคลื่นกัน
หนีก่อน
อย่างนี้
อยู่ไหนอ่ะ ดูดิ เจ้ามีผลไม้พิเศษอ่ะ
แพ้ก็ใช้ผลไม้ของตัวเองสิ
เอื้อ ตาย
แพ้แพ้ลืม save หรือเปล่า
โอ้ย เขาแจกอยู่ไหมอะผลไม้พิเศษ ผลไม้ปีศาจ
ไม่อะสงสัยคนละห้องกันละมั้ง
อยากได้เลย
แพ้ต้องมาต่อสู้กับวัดก่อน
เขาบอกว่า
ถ้าแพ้แพ้เดี๋ยววัดจะซื้อให้ ไม่สิ ถ้าแพ้ชนะเดี๋ยววัดจะซื้อให้ แต่ถ้าวัดชนะวัดจะไม่ซื้อให้แพ้โอเคไหม
เขา
มาต่อสู้กัน ต่อสู้ไม่ได้
เขาบอก
มี วี ไอ พี ป้องกันอยู่
นี่ต้องกดนี้ หนีก่อน
นี่ก็ไม่มีประโยชน์อย่า
นี่เนี่ยตดใส่
เนี่ย
เอาใครอยากได้ผลไม้วาดบ้างอ่ะ วาดเหลืออีกผลไม้หนึ่งป่ะ
ไม่มีอ่ะ เวลาวัด
ชายตายแล้วเนี่ย วัดเก่งเกินไปแพ้สู้ไม่ได้หรอก วัดเลเวลอะไร สามสิบเอ็ด เอาแพ้เลเวลยี่สิบเอ็ด
รู้ไหมว่าเลเวลดาบว่าเท่าไหร่ เจ็ดสิบสาม
แพ้สู้ไม่ได้หรอก
ก็มาปะทะ
แพ้ต้องเก็บเวลก่อน วัดไปไหนอ่ะ ไปเอาผลไม้พิเศษอ่ะ
ไปคิดว่าแวร์อยู่เกาะนี้ไง
นี่เกาะนี้เกาะ วี วี ไอ พี กันหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยนั่นลิงใส่มงกุฎ
นี่ไง ใช่ พระชาย
พระราชาเหรอ
ติด
นี่อะไรอ่ะ โอ้เลเวลยี่สิบ โอ้ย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 
ขอลอง
ไปรับ quest ก่อน
ไอ้กิวรีเทเพย์
เราจะมาสู้กันอีกรอบหนึ่งเหรอ
ก็ได้นะ
อึ๊บ
สู้ตลอดเกมอะทำไมอะ
อืมไม่เอาอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ตลอดเกมเลยแต่ว่าเกือบตลอดอะโอเคไหมเข้าใจไหมก็คือเจอกันอะเราก็จะต่อสู้กัน
สู้ก็แพ้ กอริลลา เอาไปสู้กอริลลา โอ้ย
อะไร อะไร
โอ้ย
ดีไว้
นี่นี่
พาสปอร์ต
โอ๊ย ทำไมมาไกลยัง ตายแล้ว
แม้
เลิกสู้
แม้จะเก่งแต่ว่า วี ไอ พี เยอะนะจ๊ะ
เลิกสู้ แพ้ไม่ฆ่าเพื่อนหรอกครับแพ้ไม่ลนหาที่ตายหรอก โหวัดเท่มากเลย เก่งมาก โอ้โห
อัปเดตไม่เสร็จเสร็จแล้ว
ย่า เพื่อเพื่อเย่
เอคัชบาย
ผลไม้ปีศาจพลังของผลไม้ปีศาจอึ๊บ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 
เอื้อ
นี่แอร์คลัชแอร์สแลชไลแอร์สแลช
เอแคส แตงโมมาวาด
แพ้เลือดเหลืออีกนิดเดียวเอง จ้า
เอแคสล่ะ
นั่นแน่แอร์สแลช แอร์สแลช โอ้นอนหงายเลย โอ๊ยโอ๊ยตกน้ำไปวัดค่าเหรอ
เอีย โอเค
เพื่อ
มีส่วนหนึ่งของไม้ที่จมในน้ำ ดันดันดัน ดันจมในน้ำ
นี่แน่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 
โอเค
แอร์สแลช
จมในน้ำจมในน้ำจมในน้ำ
นี
จมในน้ำ
่
จมในน้ำ
กระเด็น
จมในน้ำ ตอนนี้ไว้ไม่ค่อยสู้เลย
ย่า ย่า ย่า
เยี่ย With this thing in the water side
เหลืออีกตัวเดียว นี่กระเด็นไปนู่นแล้ว
เคยใช้ผลอะไร
ผลกิโลวัตแย่งกันแพ้เหรอ
โอเค
ครับ
กอริลลาได้หลายตังเลยอ่ะ
ได้พันหนึ่ง
ต้อง ต้องหนึ่งพันสองร้อยแน่
ใช่ หรือเขาจะฆ่าลิงดีใครฆ่าได้
แต่ว่า
กอริลลาแพ้ตายอยู่
เรา กอริวัดเอากอริลลาเพราะวัดน่าจะแข็งแกร่งพอ
อืม คนนี้เขาแจกไหม
ไม่รู้
What about to
อี แพ้วัดวัดข้ามอีกฝั่งนี้ไม่ได้สามพันพัง
Hello สะพานพัง ยิ่งแพรเลเวลเยอะขึ้น เขายิ่งขายเอาแพรแพง แพรซื้อดีไหมเนี่ย
ถ้าซื้อเราเผื่อได้อันไม่ดี ลองซื้อก็ได้แต่ว่าวัดไม่เอาหรอกให้เพื่อนเถอะ
รู้แล้ว มังกี้กอริลลา มังกี้
โอ๊ยตาย
มังกี้ ตายซะ
กอริลลา มังกี้กอริลลา แพ้ว่าจะกล่องเก็บก่อนเดี๋ยวใครมาแย่ง
ได้อะไร
สามร้อยหนึ่ง สามร้อยสิบหก
ร้อยสิบหก จ้ะ ถ้าดาบวัดเป็นแบบอาแพรไหม
ค่าดาบอะไร
ที่มันพุ่งไปชนน่ะ
ไหน
เนี่ยเนี่ย เป็นเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
หรออาแพรไม่ชอบเลย
ทำไมล่ะ
บางทีมันก็ไม่โดน เลยไม่ยี่สิบหกแล้ว
แต่ว่าชอบนะ โอ้โห
โอ้ยอาแพรตายอาแพรโดนลิงตีตาย
อย่า ยิงตาและตัวหนึ่ง ยี่ตึง
เอื้อเจ้าลิง เจ้าลิง เจ้าลิง
อาตาละ
เจ้าไปฝึกฝนวรยุทธ์มาจากไหน
อย่า ทำไมถึงแค่ ทำไมถึงอ่อนจัง
ไม่เจ้าถึงเก่ง
ต้องอ่อนไม่ใช่เหรอ
เก่งสิเมื่อกี้อาแพรตาย ทำไมเจ้าถึงเก่งกว่า ข้า
ฝึกบุญอาวุธจากที่ปีชาแท้มาก น่าจะเก่งน่าดู
อืม อ๋อเรียนจากสำนักปรีชา
เมื่อกี้มันตีวัดไม่ค่อยได้สักหมัดเลยเมื่อกี้วัดอยู่ไกลๆแล้วค่อยฟันเอาฟันมั่วๆเผื่อโดน
อุ้ย
ใช้แอคคัช
เอ้า ตายแล้วอ่ะ
อะไรอะ
ไม่ทันเลย ไม่ทันได้เตรียมตัว
ให้ต้องอัปเกรดให้เยอะๆ
เออแพทต้องอัปเกรดเลือด
อัปเกรดเลือดต้องทำยังไง
ดีเฟนส์มั้ง
defense เหรอป้องกันเหรอ
น่าจะ คิดว่า เดี๋ยวลองดูก่อน
defense ของวัดสอง
นี่ไงเลเวลสี่เพิ่มมาสิบห้า
อืมโอเค คราวนี้ว่าขอเพิ่ม defense ด้วยนะ
ได้ครับ โอ้ย
เราต้องเราต้องเลือดเยอะพอ
นี่แน่
ต้องต้องกำจัดบอสกอริลล่าให้ได้
แล้วให้ลองไปซื้อดาบอีกอันหนึ่งดีไหม
ได้อีกอันหนึ่งเหรอก็ดีนะเป็น ไอเดียที่เยี่ยมนะ
Not have เขาขอผลไม้แต่แพทก็ไม่มีนะ
ให้พง
ไปด้วย ย่ะ ท่านพี่ ดูแลข้าด้วย
ได้เลย
สิทธิพี่
แพรพี่ว่าแพรควรเปิดโล่นะเพราะความจริงอ่ะถ้าเราโดนดาบกันเราก็ต้องตายกันด้วยใช่ไหม
ไม่ตายแล้วเราเป็นพวกเดียวกันแล้ว
ตอนนี้วัดเปิดอยู่ค่อยดีหน่อย ค่อยโล่งอกโล่งใจหน่อยโอ๊ยโอ๊ยโอเค
ว่าเปิดอยู่เหรอ
อี ตกน้ำไปซะ โอเคว่าดันกอริลลาตกน้ำ เนี่ย
ย่า ย่า
ไฟสองสามลูกก็ตายแล้วจะมาทุกทนอะไร ต้นไม้หายไปซะขวางทาง
โอ้โหกอริลลาตกน้ำ
ขวางทาง โอเค
ว่าแพ้ตาย
โอเคสู้สู้โอเคสู้ตายแพ้สู้สู้
กอริลลาตกน้ำแล้วก็เด้งขึ้นมาฆ่าแพ้ตาย วิ่งไปก่อน เราไปล่องเรือดูเกาะอื่นกันดีไหม
เกาะเกาะนี้อเพเกาะนี้อเพยังข้ามไม่ได้เลยนะ กอริลลา
อ้าวเผื่อมีตัวที่อ่อนกว่ากอริลลาไง ไม่มีแล้วเหรอ
แต่ว่ามันด่านนี้มันแค่ยี่สิบห้าเองนะ ถ้าเหรียญด่านนี้มันแค่สิบห้าเองนะ
อ๋อต้องดูแผนที่ที่เกาะแรกใช่ไหม
ใช่มันจะบอกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในประมาณนั้นอ่ะอันนี้แค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอง
แคนดี้เอาไปทำอะไรได้อะ
ไม่รู้อ่ะ
ย่า
ต่อสู้บอสต่อสู้บอสห้ามใช้แอร์คัชด้วยอ่ะน่า
เหรอ
ทำยากอ่ะ
เขาบอกเหรอ
ลองโยนแอร์คัชไปใส่ดูสิ
อ๋อถ้าเกิดแพ้
อ้าวบอสหาย ได้เวลาปล้นดึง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  อะไรวะเจะกองเก็บ
อืม วิ่งหนีก่อน วิ่งหนีก่อน
เฮีย โอ้ย
ฆ่ามัน แพรตดใส่
กอริลลา
กอริลลาอยู่ นี่
ว่าเห็นกอริลลาอยู่ข้าง
กระเด็นไปนู่นแล้ว
เดินนู่นแล้ว
วัดเอาแพรฆ่า
โอ๊ย ข้างในนั้นมีอะไร ไอ้ครับ
โอ้
ข้างในทุ่งหญ้ามีกอริลลาเหรอ
ใช่แพรตดใส่เอง ย่า
อืม
กระเด็นโอ๊ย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 
มองไม่เห็นเออมีโอเคไม่มี แค่ตรงนี้เหมือนมีท่าเรือนะ
หึ ท่าเรือไปไหนดีไปไหม
แต่ว่าไม่มีคนทำไม่มีคนทำเรือ
ปุ่ม
เนี่ย
ร่วงไปแล้ว
เหมือนเหมือนเป็นท่าเรือร้างนะ
ไม่มีคนขาย
ไม่มีคนขายเรือ อยาก อยาก ว่าว่าจะให้ก็ที่จะ
จ้า ตายยังอะ รถกระเด็นไปนู่น อยู่ไหนอะ
โอเค อนาโมโก เอาแพ้กอริลลาตกน้ำแพ้ทำกอริลลาของวัดตกน้ำ
ขึ้นมาแล้วนี่ไง มาฆ่าเร็ว
หนึ่ง ตามไป
ใช้ไอคลัชเลย
ไอ้ครับไอ้ครับไอ้ครับเออ เอาเลย
กระเด็นไปนู่นเลย โอ้ย กิโล ผลกิโล ย่า
โอเคไม่โอเคไม่น่ากินถึงกิโลเลยใช่ไหม
กำลังอัปเกรดผลกิโลอยู่ เรือนั่นไง
ไม่เอา
ไม่เอา
เขาจะสร้างเลย ทำแล้ววะโอเคอ่ะขึ้นไป
แล้วนั่งได้กี่ครั้งอ่ะ
อันนี้วัดครับวัดครับ ไม่น่า แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น
ไปเมืองนู้นสิ
ว่า ไปไหน
ขวา
วัด
ทางขวาเนี่ย
นี่
โห
เร็วมากเลยอ่ะ
เรือเลือดเป็นพันเลยอ่ะ
ไหน
แสดงว่าต้องมีคนยิงเรือเราได้
เอาเลย
ขึ้นแล้วจ้า
เดี๋ยวมารับนะ
แจ้งจ้า
ผมไปสำรวจทะเลก่อน
โอเค
โอ๊ย
สไลด์ช็อต วาดยังไงคนขายปืน
ไหน
คนเนี้ย
โอเค
แต่ว่าไม่รู้ว่ามีปืนแบบไหนบ้างนะ อันนี้ไรเฟิล
เอาขอฟาร์มเงินก่อนนะแป๊บนึง
ไปซื้อปืนที่ถูกที่สุดดีกว่าไหม
ว่าจะซื้อปืนที่เกือบแพงที่สุดก็เลยกัน เนี่ย
ไหนดูสิ โอวัตเอาไปได้หนังสติ๊ก ดูสิ
ถูกที่สุดเหรอ
อืม
โอเคซื้อเท่าไหร่อ่ะ
ห้าพัน บ้าจริง
เดี๋ยวไปรับนะ
ได้หนังสติ๊กมานี่แหละยิงหัวคนขายเลย
อ๋ออุซบแทนที่ใช้หนังสติ๊กยิงพวกศัตรูอ่ะ
ใช่ วัดเรนโบว์ เดดออไลน์ได้ร้อยแปดสิบบาท ตายแน่
ไหนขอดู แล้วป้ามันอยู่ไหนอ่ะ
เอาแพะ เอาแพะลองฆ่าได้ไหมเอาแพะอยากรู้ว่าได้ตังค์เปล่า
ไม่เอา
เรารีมูฟออกจาก
อยากรู้ก่อน
เรารีมูฟกันไหม
ไม่เอาอ่ะ
รีมูฟ รีมูฟ
โอเคต้องกดอันไหนเหรอ
ก็ได้วะ เดี๋ยว
โอ้ยเจ็บโอ้ย
โอ้ย
วิ่งครับจะรออะไรอะครับ
อยากตายเท่ๆไหม
ไม่เอา โอ้ยเจ็บ
ตายเท่ๆ
ไม่เอา
ไม่เอาก็ท่านี้ไปซะยือ
ไม่ได้เงินเลย
อันนี้คืออะไรอะ
ไปรู้อ่ะ ไม่น่า มันไม่น่าจะเป็นโบนัสนะ
เดี๋ยวแพทไปดูป้ายประกาศสิ ถ้าเมื่อกี้แพทตังเพิ่มไหม
ไม่เพิ่ม
<laughs> แสดงว่าได้ไม่จริงอะดิ ไอ้วัดป้ายประกาศหายไปแล้ว
แต่ว่า
ตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้มีป้ายประกาศใช่ไหม
แพ้ทรยศ
โอ้ยโอ้ยวัดนี่คนขายผลไม้
ว่าไม่เอาว่าจะฆ่าแล้ว ไม่ให้ว่าฆ่าแพ้ไม่ได้
เพราะว่าวัดเพิ่งตาย โอวัด ผลไม้วัด อ๋อ วัดตอนนี้วัดเป็นผลไม้อะไรอ่ะ
ไปปุ๊บ
โอวัดสโมกก็แพงนะ วัดอย่าเพิ่งแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่ไง ตายซะมาแก้แค้นวะ
โอ้ยวัดเอา off stock ของวัดอะ revive อะ natural อะ
ใช่ว่าก็เลยไม่อยากเปลี่ยนแล้วไง ต้องกดอะไรอ่ะ นี่เหรอ โอเค แพรวัดอินไว้ทุกคนเลยแพร
ไป
และสีเขียวก็คืออินไว้แล้วดูสิเนี่ย
ครับ
อินไว้ทุกคนเลย แพร
ไม่มีดาบใหม่หรอ
แพรเรามาฆ่าไว้ให้ได้สิ
แพ้หาดาบใหม่ก่อนนะแพ้ไม่อยากได้ดาบนี้แล้ว
เดี๋ยวบอก
มันไม่มีดาบใหม่หรอ
ไม่รู้อ่ะ
อืมอันนี้ก็ดีนี่นะ ไหนขอสู้หน่อยดิใช้มือต่อย อ้าวตายเลย
ทำไม
โถ
คิดว่าใครเก่ง
อืม
เมื่อกี้
แล้วเรือวะถ้าเกิดซื้ออีกรอบนึง ถ้าซื้ออีกรอบนึงแน่นปะ
ไปลองไปดูก่อน มีแค่ปืนกับดาบอ่ะ
เอาแค่อยากรู้อ่ะ เอาแค่จำเกาะไม่ได้อะ ว่าเกาะไหนเราไปแล้วแบบ
ก็จะได้มีทหารเรือไง
อันนี้เรือสิบห้าบวก สามสิบบวกตอนนี้เรายี่สิบแปด
เราสามสิบบวกก่อนไหม
มีเก้าสิบแล้วเนี่ย
เพ Water Seven ล่ะ Water Seven น่าจะข้างบนนะ
นั่น เดี๋ยวสเดตสเดตเดี๋ยวตาย
โอ้โห
มาขโมยเรือเรา
ไม่อะเพเพราะขอลองขับทำไมถึงมันเร็วขนาดนี้อ่ะ
มันเป็นเรือเพื่อนไง
ว่าอยากจะลองซื้อมั่งจัง
ไม่รู้ซื้อจากไหน นั่งสองคนได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ให้ขโมยเรือไว้แล้วนะ
ไม่เอา
เอาเรือมาคืนเดี๋ยวนี้
ไม่เอาแพ้ต้องขึ้นกับวัด
นั่นมันลำเล็กไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ลำเล็กมันอยู่ได้น้อยไม่เชื่อว่าเหรอ เดินเรือเต็มกำลังเดินใจเต็มกำบวด นี่ไง Water Seven อย่างที่ว่าบอกเลย
ใช่เหรอ
ใช่
แพงจำไม่ได้เลย Water Seven Map มันเป็นยังไง
ใช่ Water Seven จะมีแบบเส้นทางแล้วก็
โวต Water Seven คือภาคที่ลูฟี่เจออะไร
ใช่ก็คือจะเป็นที่ซ่อมเรือ
เจออะไร ที่ซ่อมเรือที่เจอ
ที่จะเจอเด็กตัวสลัดที่กำลังอยากซ่อมแขนตัวเองอยู่อะไรมันนั่นน่ะทำตัวเองให้เป็นหุ่นยนต์
โอ้ยมี quest ด้วย อืม แฟรงกี้เหรอ
ใช่ฟังกี้เจฟังกี้
นี่
อยู่ที่ Water Seven นี่แหละ
โอ้วัดได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากเลยอะ
อะไรอ่ะ
ซึ่งแพรคิดว่าแพรคงฆ่าไม่ได้หรอก
มันคือตัวอะไรอ่ะ
มันคือตัวนั้นน่ะ
ไหน
ไม่รู้ ซี พี ไนน์ หรือเปล่า นะ
มองไม่เห็น
นะ นะ ทหารซามูไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ไปหรอกเดี๋ยวตาย
ว่าจะลองดู โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้เลเวลตั้งหกร้อยว่าจะไปสด
หกร้อยยี่สิบห้า
ว่าจะไปสดเหรอ
ไม่โอเคลองทดสอบตามที่เพบอก
แพรไม่ได้บอกให้ทดสอบ
โอ้โหเสียเงิน เสียเงินฟรีๆเลยอ่ะสามร้อย
ให้แพร ให้แพรเรือกลับไปไหม
เอามารับที่เมืองเก็บของหน่อย
พีช
โอ๊ยเจ็บอีกนานเลยกว่าจะไปถึง
บ้านอยู่บ้านเมืองไหนนะ
ตอนนี้อยู่ใกล้ๆนั่นน่ะ
มาจับพาแพรสิเฮ้ยใครเนี่ย
ไม่รู้ใครนั่นจะเป็นนี่ไงเพนในหมายประกาศจับไง
ใช่เหรอ
ใช่
แพรคงฆ่าเขาไม่ได้หรอกเฮ้ยเขา
กินผลดาวไป